สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะสำหรับวันนี้ครับจะพามาสุ่มกาชาการันตีเทพกันนะครับก็ อาจะเป็นนะครับในส่วนของ เซครอมนะครับกับตัวกิราติน่านะ นี่ตามนี้เลยนะครับกิจกรรมล่าสุดเลยนะ ก็มีด้วยกันหกวันนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้กิราติน่าหรือเซครอม นะครับ ช่วงที่เพชรประมาณเท่าไหร่นะแต่คิดว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ น่าจะเพียงพอในการการันตีได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มกันนะครับในวันนี้นะโอเคครับผมก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะตอนนี้ครับ กำลังลังเลอยู่นะครับว่าผมจะเอา ตัวเซครอมหรือตัวกิราติน่าดีนะแต่ ถ้าดูจาก stat เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะตีแรงนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะถึกนะครับผม แต่ ความชอบส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบกิราติน่ากว่านะเออมันเป็นมังกรเหมือนกันแหละนะครับผม เป็นมังกรผีกับมังกรสายฟ้านะตัวแรกเป็นมังกรสายฟ้านะครับตัวสองเป็นมังกรผีโอเคนั้นเอาตามที่ใจต้องการดีกว่านะครับ อ่ะก็ในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันก็จะ drop พวก Pokemon พวกนี้ด้วยนะเห็นไหมแล้วก็ item ด้วยนะ แล้วก็รวมถึง shard ของมันด้วยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับสุ่มแบบ สิบครั้งเลยนะครับเสียครั้งละ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะมาสิบครั้งแรกจัดไปนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาออกเลยไหม ออกอะไรบ้างล่ะ อุ้ย ออกออนเบิร์นมาตัวหนึ่งนะครับนี่ได้ S คือทุกทุกครั้งเนี่ยมันจะได้ S ตัวหนึ่งแน่ๆนะครับผม โอ้ได้ shard มาด้วยนะครับก็เป็น shard ของมันนั่นแหละนะครับผมก็อย่าไปกดเลือกเอานะครับ นี่แล้วก็ได้ item ต่างๆได้ทองได้ common shard นะครับได้ กล่องม่วงนะครับอ่ะก็จบไปรอบหนึ่งประมาณนี้นะทุกๆครั้งนะครับในการสุ่มเราจะได้ S แน่นอนนะครับผม ครั้งว่าคิดว่าครั้งนี้จะได้ประมาณ S ประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัวแต่ว่าไม่รู้ว่าได้ตัวไหนนะ แต่ว่าผมภายใน หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยผมต้องได้ ไม่กิราติน่าก็เซครอมแน่นอนอ่ะเป็นการันตีครับยังไงก็การันตีนะเพชรประมาณนี้นะครับ ยืนยันเลยนะครับผมก็เคยสุ่มให้ดูแล้วครั้งหนึ่งนะครับโอเคสิบครั้งนะครับ รอบสองนะครับเป็นตัวอะไรนะฮะ อ๋อตัวน้ำแข็งนะครับตัวนี้ถึกมากนะฮะ ตัวน้ำแข็งนะตัวนี้โคตรอึดเลยนะฮะ เลือดเยอะมากนะครับ โอ้ยได้ชาร์จสองกล้องเลยนะครับผมอือหือ โอเคเลยนะครับ มาสิบครั้งนะครับ รอบที่สามนะครับ น่าจะออกประมาณเจ็ดถึงรอบที่แปดนะครับ น่าจะมา อ่า ได้บูบี้มานะครับ เป็น Pokemon ระดับ S นะครับ เปลี่ยนร่างได้นะ เป็นบูบ้านะครับ บูเบอร์ เอ้ย ได้สองกล่องนี้แล้วครับ โอ้ เจ๋งว่ะ นี่ได้ Legendary Universal Shard อีก เป็นตัวตาตัวแทนนะ ถ้าเกิดว่าไม่ครบขึ้นมานะ โอเคนะครับ ถัดไปนะฮะ รอบที่สี่เลยนะครับ ไม่ถูกพานทำเพลงแล้วครับ สิบครั้งรอบที่สี่ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ เจ้าแกะนะครับผม แมรีฟนะ เป็น Pokemon ใหม่ด้วยผมไม่มีตัวนี้ด้วยนะครับ ผมได้ฉายอีกสองกล่องนะ ผมไม่มี Pokemon ตัวนี้ในคลังด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น Pokemon ใหม่ด้วยนะฮะ โอเค ต่อมานะครับ รอบที่ห้าแล้วนะ ยังไม่ออกเลยนะ ทำไปเล่นไปนะครับ เฮ้ย จำได้การันตีช่วงรอบที่แปดไม่ใช่เหรอ แอปโซครับ ได้แอปโซมาแล้ว อู้ได้ฉายมาสามกล่องนะครับผม อืม เฮ้ย ต่อไปนะครับ ครั้งที่หกแล้วนะ ห้าครั้งผ่านไปนะครับ ยังไม่ออกนะ หมดไปประมาณหมื่นเพชรแล้วนะ ยังไม่ออกเลยนะครับ มา จัดไปครับ ครั้งที่หกออกไหม ยังไม่ออกการันตีนะครับ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วนะครับ เจ้าเทียนแน่ๆเลย อ่า แน่นอนครับ ลิกฟิก ได้กล่องอีกสองนะ ได้ shard common อีกสามนะครับ อ่ะ การันตีรอบต่อไปครับ เจ็ดและแปดนะ ผมเหลือแค่สองครั้งนะ หมดแล้วหมดเลยไม่เหลือแล้วนะ นะครับ มาเหอะ การันตี ออกเถอะครับ ไม่ออกว่ะ เฮ้ย บ้าแล้ว อีวาร์ก อือหือ ได้มาอีกสองกล่องนะครับ มารอบสุดท้ายแล้วครับ รอบที่แปดนะครับ หมดแล้วนะ ไม่เหลือแล้ว เอ้ย ไม่ออกครับ โอ้โห เอาออกครับผม โอ้ย นึกว่าไม่ได้ซะแล้วนะ ออกรอบที่แปดพอดีนะครับ ก็เตรียมไว้ประมาณ สองหมื่น เพชรนะ ผมผมมันหนึ่งสิบเก้าจุดเก้านะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ หมดพอดีเลยนะ โอเค ก็สองตัวนี้นะครับ ก็เอาตามความชอบแล้วกันนะ ผมชอบกิราติน่านะ ผมเลือกกิราติน่าเลยนะครับ มันเก่งคนละแบบอะนะครับ นี่มาแล้วครับโอ้ยังถึกเลยนะฮะ โอเคเลย stat ค่อนข้างดีเลยนะครับ เร็วมากนะครับตัวนี้ อือหือ แล้วก็ได้ S มา ได้ S มาแปดตัวนะครับ S แปดตัว แล้วก็ S บวกครับ กิราติน่านะครับผม ว้าว สุดยอดเลยนะฮะ แล้วก็ได้ shard ของมันมาอีกนะ ดูดิ เข้าไปในกระเป๋าได้นะ นี่โอ้โหได้ชาร์จมันอีกเพียบเลยอะนะครับ นี่ดูดิ ได้ชาร์จมาอีกสิบห้านะ เออค่อยว่ากันนะครับ นี่ไปดู Pokemon กันหน่อยนึงนะครับของเรา มาใหม่นะฮะมาใหม่นะครับ giratina เอาไปไหนแล้ววะ กลองก่อนกลองกลอง S บวกนะครับ นี่มีสามตัวแล้วนะ นี่วิ giratina นะครับ ดูดิ stat นี่ ออซิมัสวินนะครับผม โจมตีธาตุผีนะ เป้าหมายเดี่ยวนะครับ ตบพื้นนะครับ เพื่อโจมตีศัตรูนะครับ ด้วยออซิมัสวินนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ Special Attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกเก้าสิบหกนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มนะครับ พลังป้องกันนะครับ กายภาพเวทของตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาสองรอบนะ โอ้โห ต่อมาครับ Shadow Snake นะฮะ ก็เข้าไปโจมตีเป้าหมายนะครับ ก็รอบโจมตีศัตรูนะครับ ด้วยเงาผีนะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ทำการลดค่าความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับพันธมิตรเรานะครับ อืม สองรอบนะ ขยายระยะเวลาการโจมตีนะครับ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห จะเป็นเน้นถึกนะตัวนี้ แล้วก็ Reverse World นะฮะ ตื่นจากขุมนรกดูดศัตรูแถวหน้าทั้งหมดนะฮะ สร้างความเสียหาย ด้วยพลังโจมตี สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ แล้วก็ skill ติดตัวนะครับ passive เมื่อ giratina เข้าสู่การต่อสู้ครับ ได้รับเงาผีสำหรับพันธมิตรก็คือเพื่อนของเราในทีมนะ สูงสุด ห้า แต้มไม่สามารถลบล้างได้ เงาผีแต่ละตัวนะครับ จะลดความเสียหายสุดท้ายที่ได้รับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ การโจมตีแต่ละครั้งจะลดเงาผีหนึ่งตัว อู้สำหรับเงาผีที่หายไปจะคืนค่าเร้งแปดสิบ นะฮะ เมื่อเริ่มรอบใหญ่แต่ละรอบนะครับ จะได้รับโล่ของผีนะครับ สำหรับตัวเองและพันธมิตรด้านหลังมีเปอร์เซ็นต์เลือดต่ำสุด อ๋อ จะไปให้ตัวที่เลือดต่ำสุดนะครับผม giratina นะครับ เมื่อ เอช พี นะครับ สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีเกราะป้องกัน โอ้โห ไม่สามารถ stack Ghost Shield ทำให้ศัตรูตีอ่อนแอลง ลดพลังโจมตีกายภาพและเวทเป็นเวลาสองรอบ โอ้โห ฟื้นฟูเลือดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เสียไป โอ้โห ถึกนี่นา ยืนแทงได้เลยนะเนี่ย โอเคเลยนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปปั้นกันแล้วก็ลองเล่นกันดูนะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ท่านชอบคลิปนี้นะครับ อ่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ อืม ดูดิ โอ้สบายๆเลยอะนะครับ Pokemon พอมีอยู่นะ